สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ วันสุดท้ายนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ซึ่งปกติวันศุกร์แล้วก็เป็นศุกร์หรรษาอยู่แล้วเนาะนะครับ วันนี้มีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญอีกหนึ่งตัวก็คือในส่วนของตัวเลข non farm นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูส่วนของตัว time frame day ที่จบไปก่อนเมื่อวานนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของ pin sell นะครับ เป็นลักษณะของ pin sell นะครับ ถ้าเรามองเป็น pin sell ที่ยังไงครับ เป็น pin sell ที่กราฟติดรับครับ เกิดการเข้าไปพักฐานนะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อ หรือมีโอกาสที่จะ sideway นะครับ วันนี้นะพี่หมีมองสองแบบนะครับ ยังมองสองหน้านะ วันนี้พี่หมีมองกราฟสองหน้านะครับ ว่าเขาจะสามารถลงต่อได้หรือเขาจะ sideway ถ้าเรามองดูในส่วนของตัว RSI นะครับ เขาเริ่มที่จะเกิดการอะไรครับ เขาเริ่มที่จะเกิดการ sideway แล้วนะ เขาไม่ได้มีส่งสัญญาณว่ามีแรง เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้มีแรง sell อย่างชัดเจนนะครับ ยังไม่ได้มีแรง sell อย่างชัดเจนนะครับ แต่ตัวนี้ time frame ใหญ่มันยังดูไม่ได้หรอก เพราะแท่งนี้มันยังไม่จบ เดี๋ยวเราไปดูเทรนในส่วน time frame เล็กกันนะครับผม โอเคนะครับ ถัดมามาดูในส่วนของตัว time frame H4 ครับ time frame H4 นะครับ time frame H4 ตอน 11 โมงนะครับ ตอน 11 โมง ตอน 7 โมงโทษที ตอน 7 โมงจบด้วย normal เขียวแบบนี้นะครับ กราฟยังคงเกิดการ sideway อยู่นะครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อวานกราฟนะครับ รอให้เขาเบรกกรอบ 1732 1747 ซึ่งเมื่อวานมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ 1746 หรือ 45 ประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เขายังสร้างกรอบ sideway อยู่นะครับ ยังเป็นการสร้างกรอบ sideway อยู่ สิ่งที่เราจะรอนะครับ ถ้าเราจะมองว่าเราจะ buy ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราจะ buy ได้อย่างชัดเจน H4 นะครับ เกิด PA buy เหนือเส้นนี้นะครับ กราฟมีโอกาสขึ้นนะครับ กราฟมีโอกาสจะขึ้นนะครับ แต่ถ้าจะ sell ได้อย่างชัดเจน H4 ต้องเกิด PA sell ครับ ต่ำกว่าเส้นนี้นะครับ วันนี้เส้นนี้จะเป็นตัวเบรกกันนะครับ ว่ากราฟจะเลือกทิศทางไหน ถ้าเขากลับขึ้นมานะครับ ถ้าเขากลับขึ้นมา 2 จุดนี้ครับ 1750 176 1772 นะครับ ถ้าเขาไม่ผ่าน กลับขึ้นมาเสร็จ ถ้าไม่ผ่านมีโอกาสย้อนกลับลงไปอีกนะครับ แต่ถ้าผ่านได้เป็นไงครับ เขากลับมาแถวนี้ไม่ยากเลย เพราะตอนลงมาเขาก็โล่งนะ เขามาติดโซนนี้โซนเดียวเองนะครับ ซึ่งถ้าเขาทะลุโซนกลุ่ม sideway กลุ่มตรงนี้ขึ้นไปได้ เขาก็กลับขึ้นไปได้ ไม่ได้ยากเลยนะครับ อันนี้คือจุดที่เราจำเป็นต้องเฝ้าระวังในการมองนะครับ RSI ยัง sideway อยู่นะครับ ยัง sideway อยู่เห็นไหมครับระนาบไปอยู่ระนาบกับเส้น 30 อยู่นะครับยังมีการลักษณะของการ sideway ของกราฟอยู่ ยังไม่ได้มีแรงที่ชัดเจนนะครับ โอเค ถัดมาใน time frame H1 ครับ time frame H1 นะครับ ตัวนี้นะครับพี่หมีลงเป็นแนวรับย่อยให้นะครับ ในส่วนของ 1739 นะครับ กราฟก็ เป็นไงครับตั้งแต่เมื่อคืนละนะครับเช็ครับเช็คต้านเช็ครับเช็คต้านพี่หมีบอกว่าเฮ้ยดูดีๆนะว่ากราฟ จะ ทดสอบรับทดสอบต้านและมีโอกาสที่จะสร้างรับสร้าง แนวต้านย่อยใหม่ขึ้นมาหรือเปล่านะครับโซนบริเวณนี้คือโซนที่เขาสร้างขึ้นมาใช้ได้2จุดนะครับจุดนี้เลือกดูว่าใช้จุดไหนนะครับใช้ได้ทั้ง2จุดเลยนะครับอย่างที่บอกครับวันนี้เรารอ PA ยืนยันชัดๆครับดูแรงจาก H4 ให้ชัดเจนนะครับดูแรงจาก H4 ให้ชัดเจนถ้าเมื่อวานแรงจาก H4 เป็นยังไงครับ เมื่อวาน pin ใต้ต้านถูกไหมครับ เป็น pin มาใต้ต้านพี่หมีก็รอย่อครับแล้วก็ buy กลับขึ้นไปได้รอบเดียวนะครับได้รอบเดียวเลยพอเห็นทรงกราฟแล้วมาตรงนี้เสร็จนักเรียนถามในห้อง M15 นะครับ M15 เป็น pin นะครับ pin sell นะครับเล่นได้ไหมเล่นได้กราฟมัน sideway นะครับกราฟมันไม่ได้ไปไหนนะครับการที่เราจะเล่นทดสอบแล้วทดสอบต้านนะครับเราดู PA ที่เกิดขึ้นก่อนและเรารู้อยู่แล้วว่าโอเคเขาทำให้เห็นแล้วว่าเขา sideway ถ้าเขาจะหลุดเบรกกรอบตรงนี้ไปแล้วเข้าบริเวณนี้ SL 3,000 จุด โดน SL ไปเรารอครับรอกลับหน้ารอเปลี่ยนทางเล่นใหม่ก็ได้ นะครับแต่ถ้าเราไม่มี SL เรายอมปล่อยเขาลากไปเราไม่มีโอกาสกลับหน้าเล่นใหม่ได้นะครับตราบใดก็ตามที่คุณมีไม้ค้างผิดทางนะครับ พฤติกรรมมนุษย์2อย่างเลยคือ hedging กับเบิ้ลออเดอร์สู้ นะครับแต่ถ้าคุณมี SL คุณจะมีโอกาสในการกลับมาตั้งสติครับ มองครับว่าเฮ้ยเราผิดตรงไหนเราต้องเปลี่ยนทางเล่นหรือเปล่า นะครับผมโอเคถัดมาครับเรามาดูในส่วนของตัว ข่าวเศรษฐกิจวันนี้กันบ้าง นะครับ <coughs> โอเคข่าวเศรษฐกิจวันนี้นะครับก็หลักๆสำคัญเลยครับชุดนี้ครับ ชุดนี้ นะครับหลายๆคนดูตัวเลขนี้ตัวเดียวนะครับโอ้ตัวนี้เขียวทำไมทองลงโอ้ตัวนี้แดงทำไมทองขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับที่เขาดูกันนะครับจริงๆแล้วนะครับ ข่าว Nonfarm สิ่งที่เป็นองค์ประกอบหลักคือ3ตัวนี้ครับ ใช้3ตัวนี้นะอันนี้เป็นในส่วนของอะไรครับ อันนี้เป็นในส่วนของ ค่าจ้าง นะครับ ค่าจ้าง เกิดการจ้างงานเยอะจริงแต่ค่าจ้างตกลงมันหมายความว่าไงครับ เคยจ่ายสมมติจ่ายชั่วโมงละ10 ดอลลาร์นะครับตอนนี้การจ้างงานนอกภาคการเกษตรถ้าพูดง่ายๆคือภาคอุตสาหกรรมกับภาคบริการนะครับ การจ้างงานเพิ่มมากขึ้น นะครับแต่ค่าแรงลดลงเหลือ6 ดอลลาร์ มันไม่ได้สะท้อนนะครับว่าเศรษฐกิจดีขึ้น ถูกไหมถ้าเรามองทาง สายทางด้าน fundamental มันไม่ได้บอกแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจดีขึ้นถ้าดีขึ้นทำไมคุณจ่ายค่าแรงลดลงอ่ะถูกไหมครับแต่ในทางกลับกัน นะครับตัวเลขตัวนี้นะครับสูงขึ้น นะครับตัวนี้เท่าเดิม นะครับเท่าเดิม ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้คือในส่วนของร้อยละผู้ว่างงานในระบบเทียบกับกำลังรวม ตัวนี้สูงขึ้น เกิดอะไรขึ้นครับ มันให้ความรู้สึกว่าเศรษฐกิจดีนะ มันให้เกิดตัวนี้ลดลงมันทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวนี้เศรษฐกิจดีนะครับหรือลดลงหรือเท่าเดิมเพราะอะไรครับอ๋อ ตรงที่มันเหลือเนี่ยคือเขาหาคนไม่ได้ มันอยู่ที่การตีความของนักลงทุนในตลาดครับผม เวลาเราจะเล่นข่าวเราก็มองดีๆครับเราอย่าไปมองแค่ตัวเลขตัวเดียวนะครับถ้าเราลองคิดง่ายๆอย่างนี้ครับถ้าเขาบอกว่าอันนี้พี่หมีไม่แน่ใจว่าเขามองไงนะ ถ้าเขียว ถ้าสูงกว่า บวกกับทองถ้าต่ำกว่าลบกับดอลลาร์ ถ้าดูแค่ตัวเลขตัวเดียวใครเสียตังค์ไว้ในตลาดเนี่ย ถูกไหมครับทุกคนจะไม่ไปทางเดียวกันเหรอ แล้วจะเอาที่ไหน match order กับโบรกนะครับ เนาะมันไม่ได้มีแค่ตัวเลขตัวเดียวมันไม่ได้ส่งผลกับโลกนี้ทั้งใบครับนะครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะมาก นะครับมันมีองค์ประกอบอื่นๆอีกเยอะมากไม่ว่าจะเป็น bond yield ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ตลาดหุ้นต่างๆหรือเศรษฐกิจเองต่างๆตัวนี้ครับที่มันไม่ได้อยู่ในระบบอย่างเงี้ยอย่างเมื่อวานโอ้โหพอประธานาธิบดีอังกฤษลาออกไปไงครับ โอ้โห ค่าเงินพุ่งเลยนะครับน่าจะตบมือทั้งประเทศแหละน่าจะออกตั้งนานแล้วเนาะ โอเคกลับมาเรื่องของเราครับ มีอีกตอนหนึ่งครับ 18.55 ครับตัวนี้นะครับ ECB นะครับ 18.55 ทุ่มครึ่งแล้วก็ 3 ทุ่มครับ Final Wholesale วันนี้นะครับโอเคขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยนะครับเดี๋ยวไงพี่หมีจะดูกราฟให้ก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้เทรดด้วยนะครับเพราะว่ายังติดสอนคลาส private ทุกวันศุกร์อยู่เลยนะครับยังไม่จบเลยนะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับทุกคน